สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคน มื้อนี้ก็คือเก่าครับพบกับผมครับยายถา แล้วก็ช่องถาวรโปรดักชั่น มื้อนี้ สิพาพี่น้องมาหาจิโป่มครับ ตอนนี้จิโป่มกำลังหลายครับน้ำบกไหม ขวยกำลังหลาย จิโป่มนี่ก็เอามาขัวกินกับแจ่วนี่ก็สุดยอดครับเพราะว่ามัน มันครับ แต่ว่าส่วนมากบ้านเฮานี่สิหาโดยวิธี วิธีขุดเอาเสียมขุดเอาครับ แต่ผมมีสูตรไหมครับสูตรบ่ต้องขุด พอดีผมไปเห็นพี่น้องทางภาคเหนือเพิ่น เพิ่นดักเอาครับตามสวนลำไย ผมไปกับครูบาอาจารย์คือเก่านะครับไปเห็นอยู่อำเภอป่าซางครับ เห็นพี่น้องเพิ่นดักเพิ่นใส่เอาคือใส่เงียบนี่ครับแต่ว่าบ่ได้ขุด บางเทื่อเฮาไปขุดเฮาเห็นขวยตามถนนหนทางเฮาไปขุดเนี่ย เขาเจ้าอาจสิว่าเฮาได้แต่ว่าตรงไอ้ตัวนี้บ่ต้องขุดครับ เป็นเงียบเป็นรอบ วิธี หาวิธีเฮ็ดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับอุปกรณ์การเฮ็ด อุปกรณ์การสิเอาเฮ็ดเอามาเฮ็ด รอบเฮ็ดเงียบจิโป่มครับ ก็มีท่อท่อ พี วี ซี ครับ ท่อ พี วี ซี ประมาณ หกหุ่นครับ เอาหกหุ่น เพราะว่ามันจังสิเข้ากับไอ้เข้ากับ ฝาตัวนี้ครับนี่ เพราะฝาตัวนี้เขาจะมาปิดตูดปิดตูดตัวนี้ครับ นี่ครับ เอาเขาเจียวท่อ ปากท่อตัวนี้ไปซุบกับ ซุบกับไอ้ ฝาปิดเอ็มลอยครับ ตอนแรกเขาก็ให้ลิ้นมันก่อนครับลิ้นมัน นี่ลิ้นมันครับ ลิ้นมันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับนี่ เขาสิเฮ็ด สามเหลี่ยม เฮ็ดเป็นลิ้นแต่ว่าตัวนี้ก็ตัวล็อกลิ้นครับนี่ตัวล็อกลิ้น ตัวนี้ก็ลวด ลวดที่เอามาเฮ็ดลิ้นมันนี่นะครับ ตัวนี้ก็ลวดแบนซื้อน้ำร้านก่อสร้าง บ่อึดครับ ประมาณยี่สิบบาท ตัวนี้บ่ต้องซื้อครับหาเก็บเอา ตัวนี้ถ้าเฮามีท่อเก่าเฮาก็เอาท่อเก่าครับผมเอาท่อเก่า ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็ซื้อ เส้นหนึ่งมันสิยาวหกเมตร เฮาเอามาตัดออก สิได้หลายอันอยู่ครับเดี๋ยวถ้าเฮาสิเอาความยาว อยากได้ยาวก็เอายาวครับแต่ว่าประมาณ ประมาณนี้แหละผมคิดว่าสิพอดี ขันยาวหลายมันก็สิกรีดครับ นี่ผมเฮ็ดแล้วมันจะเป็นแนวนี้ครับนี่ นี่ลิ้นมันครับ พี่น้องอาจจะว่าเห็น นี่ครับลิ้นลิ้นมันจะเป็นแนวนี้ครับ นี่ นี่ครับลิ้นมันจะเป็นแนวนี้ เราประกอบเป็นแนวนี้แล้วเราเอาไปซุบเขากับหู หูนี่ครับเราจะบากไว้น้อยหนึ่ง บากไว้ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับแล้วแล้วก็เป็นแนวนี้แหละครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ทางปากทาง ทางง่าทาง เฮาสิเอาไปซุบเขาหูขี้โป่มครับ เวลา เฮาพอขวยมันเฮาก็ ขวดขวยมันออกเห็นแต่หูมันบาดเฮาก็เอาตัวนี้ซุบเข้าไปในหูมันครับนี่ซุบเข้าไปในหูมัน ว่าขี้โป่มนี่ถ้าเฮาไปเปิดขวยมันออก มันสิมีแสง แสงหลอดเข้าไปในหูมันหรือว่ามีลมไปยังผ่านเข้าไปในหูมัน มันก็จะแล่นขึ้นมาอัด อัดหูมันครับ แล้วมันก็จะเข้ามาในรอบเฮานี่ในรอบในตุ่มเฮานี่ครับ ตัวนี้จะเป็นปากมันครับปาก เป็นก้นมันครับเป็นก้นเพราะว่าเวลามันถือเขาก็จะเปิดฝาตัวนี้ออกเขาก็เทเอาแล้วก็ปิดไว้ แต่ว่าทางนี้สิเป็นเป็นปากมันครับนี่ปากมันเป็นลิ้น ปากเป็นลิ้นอยู่ข้างใน เฮ็ดบ่ยากดอกครับผมคิดว่าพี่น้องเฮ็ด ง่ายๆ เพราะว่ามันบ่มี วิชาการหยังหนักหนาครับแค่ เฮ็ดลิ้นซิ เฮ็ดลิ้นเฮ็ดง่าสิไข่ๆง่ารอบง่าไส้เฮานี่นะครับ เขาเขาได้แต่ว่าออกบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปใส่ร่องเบิ่งครับ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดเขาครับฝาปิด ปิดตูด ผมเฮ็ดได้สามหลังครับสามหลังสี่หลัง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปใส่ครับ นี่ครับ ตอนนี้มาพ่อขวยหนึ่งครับ มาพ่อขวยหนึ่งแล้ว ปกติเขาจะเอาเสียมมานำครับผมไม่ได้เอามานำผมก็เลยจะเอามือขวดเอาเลยครับ ขวดเบื้องหูมันก่อนครับ นี่ครับเห็นหูมันอยู่ครับนี่ นี่ครับหูมัน เสร็จแล้วเขาก็เอา รอบเข้ามาครับ นี่ครับ เขาก็เอาฟังตรงลิ้นมันนี่ครับซุบเข้าไปเลยครับ ซุบเข้าไป นี่ครับซุบไปแบบนี้ละ เดี๋ยวผมจะไปหาใส่อีกให้มันเบิดสู่หลังก่อนจังสิมายามครับ ได้แล้วหลังหนึ่ง มือนั้นผมมา เห็นขวยหลายอยู่ แต่ว่ามามือนี้เขาเจ้ามาขุด เขาเจ้ามาขุด เลยบ่หลายครับ เพราะว่านานี่เกี่ยวเขาแล้วไม่เขาเจ้าบ่ค่อยมีเวียกเขาเจ้าก็เลยไปหา ขุด จิโปมครับย่ำนี่ เพราะว่ามันสิ ตัวใหญ่แล้วก็มัน เอามาขัวมาทอดกินครับ คืออึดอึดแต่น้อขวยขี้ปม มือนึงก็จะเห็นหลายอยู่ครับ มีความสยางเมืองแถวนี้อีกก่อน ลองเพลงเล่นจะเข้าก่อน ชมเชยสาวงามเปิ้นเวินสาวหัวตะพาน คนจบผู้สาวบ้านหวานส่งยิ้มหวานสาวงามฝั่งเซ สาวรัตนวลีคนดีน้องมีเสน่ห์สาวพลเมืองน่าหักแท้เด อ่อนสันเดผู้สาวนาเวิน สาวบันคุมเหล็ก มาคือสเปกแท้ลา สาวบ้านพักกะยา ขวัญตาชวนให้หน้ามอง สาวบ้านโนนแคน น้องนางก็ไม่เป็นรอง ถูกใจเมื่อยามมองจ้อง นวลน้องสาวบ้านน้องไหล เป็นบุญพลา ได้มาเห็นสาวนาคูเบิ่งตาสวยแท้แม่คุณ งามละมุนสาวแถวบ้านดูใน สาวจิกดูก็ดี โสพีติดตึงซึ้งใจ ชื่นชมความงามสามวัย คนไข้สาวหัวตะพาน โอ้ย ใส่น้อหัวจีโปมันคือเออบาน ลองก็ลองเพลงเจ้าของนี่นะครับ ก็ลองเพลงผู้อื่น เดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าครับ ผู้สาวเข่งใหญ่ ถูกใจชวนให้พูดจา น้องแอวมองคนงามบ้านป่ามันจอกนั่นนะโสภาลาวัน ผู้จบเมืองฟ้าน้องลาสาวบ้านโนนพักหวาน มาเยือนถิ่นเมืองสวรรค์ อยากผูกสัมพันธ์กับสาวบ้านชะแง ใส่น้อหัวจีโปมมาเออเถอะนะบ้านนี่ เห็นแล้วครับขวยหนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับใหม่ๆเลย เดี๋ยวผมสิใส่อีกหลังหนึ่งครับ อ้าวขวดเอาก่อนครับขวดหาหัวมันก่อน เพราะว่าบ่ได้เอาเสียมมานำก็เลย เอามือนี่ขวดโลด เวลาใส่ใส่สิลอยๆจังหน่อยครับบ่ต้องใส่สั้น ถ้าเราใส่สั้นนี่มันกี่โปมันจะขึ้นมาบ่ถึงขึ้นมาบ่ได้ครับ นี่ครับมันเพราะว่ามันมืนเฮาก็เฮ็ดสิลอยๆจังหน่อย เฮ็ดสิลอยๆจังซี่ครับ จังสิเข้าง่ายครับ นี่ครับเป็นสิลอยๆแนวนี้ เสร็จแล้วก็เอารอบเฮา สูบเข้าไป นี่ครับ เรียบร้อยครับบ่ต้องขุด เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ครบทุกหลังจังสิมายามครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมายามแงบขี้โป่มครับ นี่ครับตอนนี้ผมมาหอดแล้วครับมายามหลังแรกครับ หลังแรกมาลุ้นกันเบิ้งครับว่ามันจะถือบ่ ถอดมาเบิ้ง มีอยู่ครับ มีอยู่ดังก๊อกก๊อกก๊อก เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ้งครับ เปิดให้พี่น้องเบิ้งก่อนจะถือบ่ นี่ครับถูกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเทพี่น้องเบิ้ง นั่น นี่ครับ <laughs> ถูกแล้วครับ ง่ายๆครับตัวผมง่ายเลยอุ้ยก้น ตรงขนาด นี่ครับ เรียบร้อย ถ้าข้าเจ้าบ่เอาไปกินก่อนคิดว่าหลังใดหลังนั้นครับบ่มีพลาด เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปยามอีกหลังที่สองครับ ใส่เนาะหลังที่สองอยู่ นี่ครับเห็นแล้วครับหลังที่สอง เดี๋ยวหลุนเบิ้ง เขย่าเบิ้ง มีอยู่ครับมี <laughs> หลังที่สองก็เธอครับ เดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับ นี่ครับหลังที่สองก็ถือ ตัวใหญ่คือกันครับ นี่แหละครับวิธีเฮ็ดวิธีห่างก็ได้ครับ เฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องกันอยากพี่น้องเอาไปเฮ็ดน้ำก็ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งครับเฮ็ดบ่ยาก ลองเปิดคลิปเบิ้งแล้วก็เฮ็ดตามนั้นแหละครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ้ง สวัสดีครับ